สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า MellyPlus 2 นะคะ จาก Nuvita เป็น UV Sterilizer นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคนก็จะตามหาอุปกรณ์ UVC กันเยอะนะคะ ที่ฆ่าเชื้อโรค ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายใน ให้เด็กๆนะคะ ให้คุณแม่ใช้ฆ่าเชื้อ จุกหลอก จุกนม ขวดนมเด็กมาเกือบ 4 ปีแล้วค่ะในเมืองไทย ใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีนะคะ ในการฆ่าเชื้อต่อ 1 ชิ้น ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียได้ 99.9% นะคะ คราวนี้เรามาดูของจริงกันนะคะ นี่เอง อันนี้ 1 ชิ้นจะประกอบไปด้วย MellyPlus ที่ครบถ้วนก็คือจะเป็นเท่านี้นะคะ ลูกก็จะใกล้ๆกับ แอปเปิล เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะพกพาสะดวกมากนะคะ ก่อนอื่นเลยสมมุติว่าเราจะฆ่าเชื้อโรคอะไรชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ของเล่นลูกนะคะ เราก็สามารถใส่ไปในนี้ได้ จุกนมจุกหลอกเราก็ใส่ได้ แล้วเราก็วางปิดอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติยกตัวอย่าง เสร็จปุ๊บเราก็เปิดนะคะ ข้างบนใส่ถ่านนะคะ ใส่ถ่าน 2 ก้อนนะคะ 3A นะคะ แล้วก็แนะนำให้ไม่เป็นอัลคาไลน์นะคะ เพราะว่าถ้าอัลคาไลน์อาจจะแรงเกินไป และจะทำให้เครื่องเสียได้ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ปิดฝา ปิดฝาง่ายๆนะคะ ปิดฝาเสร็จปุ๊บ เราก็กดปุ่ม จนมันมีสีแดงกระพริบนะคะ ประมาณ 5-7 วิ กระพริบนี้ยังไม่ทำงานนะคะ เรากดอีกครั้งหนึ่ง ไฟสีฟ้าจะขึ้น ไฟสีฟ้าจะขึ้นแปลว่าไฟ UVC เริ่มทำงานแล้ว อันนี้ถ้าเราจะฆ่าเชื้อของข้างในนี้ก็ทิ้งไว้ 2 นาทีเสร็จ หรือถ้าเราต้องการฆ่าเชื้อขวดนม เราก็วางเป็นรูปแบบนี้แทน ทิ้งไว้เฉยๆ 2 นาทีเหมือนกัน แล้วก็ทำกับ จุกนมอีกครั้งหนึ่ง 2 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอเราใช้เสร็จแล้ว ไฟสีแดงจะหยุดไปเองอัตโนมัตินะคะ 2 นาทีนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้อย่างเช่น สมมุติขวดนมที่ มันเอียงนะคะ หรือฝาจะเป็นแบบป้านๆหน่อย เราก็อาจจะวางประมาณนี้ นะคะ เป็นการประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้กับอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ปากกาหน้ากากนะคะ คุณแม่หลายคนก็สอบถามแล้วก็ประยุกต์ใช้กัน นะคะ อย่างเช่นหน้ากากลูก เราก็ส่องอย่างนี้ได้นะคะ ส่องไปได้เลย ตัวนี้มีอายุการใช้งานของหลอดประมาณ 5,000 ถึง 8,000 ชั่วโมงนะคะ ก็ใช้กันได้ยาวๆไป นะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่ Mellowforkid ได้เลยค่ะ